ถังไท่จงศึกชิงบัลลังก์ราชวงศ์ถัง ปี หกร้อยสี่ สุยเหวินตี้สิ้นพระชนม์กระทันหัน หยางกว่างสืบราชบัลลังก์ต่อมามีพระนามว่าสุยหยางตี้หยางกว่างเมื่อขึ้นครองราชย์กลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเกณฑ์แรงงานชาวบ้านนับล้านสร้างราชธานีตะวันออกแห่งใหม่ที่รั่วหยางซ่อมสร้างกำแพงหมื่นลี้ยกทัพบุกเกาหลีสามครั้งผู้คนล้มตายนับไม่ถ้วนสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินจำนวนมาก ชาวบ้านอดอยากมีประชาชนที่หลบหนีการเกณฑ์ทหารและแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นคนจรจัดไร้ที่อยู่อาศัย ปี หกร้อยสิบเอ็ด หยางกวางเร่งระดมกำลังพลทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบุกเกาหลีสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านที่ลำบากยากแค้นอยู่แต่เดิมเป็นเหตุให้เกิดการลุกฮือของกบฏชาวนาในที่สุดราชวงศ์สุยก็ต้องล่มสลายลง เมื่อราชวงศ์สุยล่มสลายลงหลี่หยวนซึ่งเป็นขุนนางผู้ดูแลเขตไท่หยวนทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศได้จัดตั้งกองทัพขึ้นมา สามารถเข้ายึดครองนคร